โย่ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว เป็นทั้งคุณลูกค้าและเป็นแฟนคลับ ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย วันนี้คุณลูกค้า กำลังรอเช็คที่จะเข้าบริษัท ก็เลยแวะมาสระผมกับแคะหูเล่น ส่วนผมก็กำลังว่าง ไม่มีอะไรทำหลังจากเมื่อวานทีมรักผมเนี่ย ชนะ True Bangkok มา หนึ่งประตูต่อสอง ได้เข้าชิงฟุตบอล เอฟ เอ คัพ เจอกับชลบุรี ที่ชนะเต็งหนึ่งอย่างบุรีรัมย์ไปได้ เรื่องนี้ก็มีดราม่าเล็กๆนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนี้กาม่าให้สัมภาษณ์ไว้อย่างเท่เลยครับ บุรีรัมย์เจอทีมไหนก็ได้แชมป์ อ๋อ ฟังดูดีมากเลยอะครับ ส่วนโค้ชสะสมพบประเสริฐหลังเกมที่ชนะบุรีรัมย์ได้แล้วก็พูดว่า เขาเป็นคนที่ให้ความเคารพกับทุกทีมและเพื่อนร่วมอาชีพ เขาเป็นคนหนึ่งที่ ติดตามผลงานกาม่าได้ดีเสมอ แต่บางครั้งอะถ้าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรแล้วมัวแต่พูดมาก มันก็อาจจะเสียเรื่อง อะไรประมาณเนี้ย ก็คือสุดท้ายเนี่ย กำลังจะบอกว่าถ้าผู้ชนะนะครับ ถึงจะคุยโวหลังเกมได้ แต่ถ้าก่อนเกมอย่าไปคุยโวอะ และนี่ผมไปโม้ก่อนเกมว่าเราจะชนะ ชลบุรีได้หวุดหวิด ถ้านักเตะเรามีสมาธิเนี่ย แฟนคลับจะเป็นยังไงกันเนี่ย ช่องเก่าผมอะแฟนคลับฟุตบอลเพียบอะแต่ช่องใหม่กลายเป็นแฟนคลับแคะหูเนี่ยผมแปลกใจมากเลยอะ อืม คุณลูกค้าก็บอกว่าวันนี้ช่วยเน้นเกาให้หน่อย คุณลูกค้าไม่ได้คันแต่ให้เกาเพราะว่าอยากให้มันเพลินๆแล้วก็หลับสบาย วันนี้ผมเปิดเพลงคอเบาๆจังหวะเรื่อยๆ อืม นัดชิงเนี่ยผมลงกรุงเทพไม่ได้แล้วเรื่องโควิดเนี่ย ปีก่อนๆก็ติดปัญหาเรื่องเงินแต่ก็ยังกระเสือกกระสนลงไปได้ ปีนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินแต่มีปัญหาเรื่อง เมียกังวลเรื่องสุขภาพกลัวติดโควิด เพราะเมียบอกว่าผมแก่แล้ว อืม อืม อืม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  อืมอืม เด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  อืม ตึงตึง ตึงตึงตึง สำลี สำลีนี่ต้องเลียวเล็กนะครับ สิบ เพื่อจะได้มองเห็นว่าเวลากระทบแก้วหูเป็นยังไง แสงก็จะลอดจากสำลีเล็กๆผ่านช่องหูไปถึงแก้วหูได้ด้วย ถึงจะมีน้ำยาก็ยังมองเห็นอยู่ ทีมรักผมก็จะเข้าชิงกับชลบุรีวันที่สิบเอ็ดอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา เข้ามานั่งรอก่อน อืม อ้าว ผิดด้านนะผิดด้าน
ทำสีเดียวกับช่าง
โอ้แม่
เออข้าวตรงจาน
อ้าวจานเอาไอ้นั่นเข้ามาสิเดี๋ยวมันก็ละลาย
เดี๋ยวนั่งข้างนอก
โอเค อืมอืม อืมอืม อืม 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 อื อืมอืมอืม อืม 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 ตึงตึง อืม โย่ไปข้างนู้นกันต่อ ตรงนี้จะเสร็จแล้ว โย่เรามาเจอกันอีกข้างหนึ่ง อืม อืม คลิปนี้ก็จะเน้นเกาเกาเกากับ ปั่นหูด้วยสำลี เราจะมีเกาตอนแห้งๆกับเกาหลังจาก อืมล้างแล้ว ไม่ใช่สิตอนใส่น้ำยาล้าง อืม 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 อืม
ฟังคลิปเสียงไอ้เด็กนี่ก่อน
โอ้ยเขาอัดวิดีโออยู่มาฟังได้ไงอ่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ประตู
ประตูไม่แน่นด้วยเดี๋ยวแอร์ออกนะไม่เย็นกันนะ จาน
อัดอะไรอยู่นะ
นี่ไง อัดวิดีโอแคะหูอยู่ ถ้าเอาเสียงอื่นเข้ามาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อันนี้เปิดเสียงเพลงคลอได้ อาจารย์อย่าเพิ่งเปิดอะไรอาจารย์อย่าเพิ่งเปิดอะไรใจเย็นๆ อ๋อมีขี้หูนิดนึงด้วย โอเคออกแล้ว ตึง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  ตึงตึงตึง
ดูที่เต้นยิกยิกยิก
อืม อืม
มันมัน
อืม
ตั้งไข่เองได้แล้วก็จะขวบแล้วนะ สิ้นเดือนพฤษภาก็ขวบแล้ว
อืม
แม่เมื่อวานไปดูบอลไหม
อุ้ยไปดูวันนี้จะมาทันได้ไงลูกเมื่อวานดูที่ร้านเนี่ย เมียไม่ให้ลงเทพกลัวเรื่องโควิดเนี่ย
โควิด
วันอาทิตย์ก็จะชิงก็ขอเมียไปสองรอบแล้วเมียก็ไม่ให้
ขอไปไหนไปดูบอลเหรอ
อืมวันอาทิตย์ไงตอนแรกอะให้ไปถ้าได้ชิงแล้วจะให้ไปก็ดีใจ
ที่ไหนพี่
สนามธรรมศาสตร์
อ๋อ
เขาจะเลื่อนไม่ใช่เหรอเขาจะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มัน
เพราะว่าแถว ปทุมแถวอะไรมันเสี่ยงนี่ เขากำลังหาสถานที่อยู่
จริงเหรอ มาเตะเชียงรายเลยสนามกลาง
ดีก็เห็นออกข่าว นะ
เตะสนามกลางเชียงรายเนี่ย
ซุปเปอร์ลีกก็ แข่งแบบปิด ไม่มีคนดูแล้ว วอลเล่
อืมอืมอืม อืมอืม ดึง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  ตอนนี้เราก็จะใช้สำลี ทิ้งทิ้งทิ้ง เราจะปั่นตรงด้านใน อืม ตรงนี้แหละ สุดติ่งกระดิ่งแมว อืม เราจะปั่นด้านในอีก อืม อืม ตอนนี้ถึงแก้วหูแล้ว อืม ตกลงผู้ว่าแถลงข่าวยังไงเนี่ยวันนี้
ก็แถลงเมื่อวานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่วันนี้มันต้องแถลงอีกรอบนึง
วันนี้เจออีกคนนึงใช่เหรอ
มันว่าแถลงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยบ่ายสองแล้วนี่ ดูว่าคนที่กลับมาจากกรุงเทพมันจะกักตัวไหมหรือว่าแค่จ้างชื่อจากไอเว็บว่าอะไรนั่นนะ
เหมือนนะที่ผมไปใช่ไหมให้ให้ให้ลงทะเบียนเข้าจังหวัดเข้าจังหวัดว่ามาจากจังหวัดอะไร จะมากี่วัน
อืม
ลงทะเบียนเฉยๆอะ
อืมยุ่งตายเลย ฮ่าเอาแบตก็จะหมด แต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีขี้หูเนี่ยผมจะลงไปในคลิปแบบไร้สาระถ้ามีขี้หูเยอะก็จะลงโคตรยากอะไรประมาณนั้นนะ โย่แล้วเจอกันคลิปหน้าบาย เรียบร้อยแล้วสบายไหม ไปทำงานหาลูก หาเงินให้ลูกให้เมีย